So ตอนนี้เรามาดู แกงกระเจี๊ยบในภาษา อูรดูหรือว่าฮินดีเราเรียกว่าบินดีเนาะ <coughs> วันนี้เรามาทำกันก็คือตัวบินดี
ใช้หอมแขกหอมลูกเล็กได้ไหม
<coughs> ได้ค่ะ นี่พริกแดงนะคะพริกแดงป่น แย่แล้วฉัน
ให้ผู้แทน ให้ผู้แทนหั่นแบบนี้ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นประมาณนี้ มะเขือเทศหั่นประมาณไหน
มะเขือเทศยังไม่ต้องหั่น
ยังไม่ต้องหั่น แล้วก็ส่วนประกอบของแกงฮินดี้เหรออันนี้เขาเรียก
บินดีค่ะ
บินดีบินดีกระเจี๊ยบเนี่ยเป็นภาษาเขาไม่ได้เรียกกระเจี๊ยบนะถ้าบ้านเราเรียกแกงกระเจี๊ยบนะ
ลูกกระเจี๊ยบแกงกระเจี๊ยบ
แต่นี่มันเป็นภาษาเจ้าของ
บินดีเนี่ยเขาจะมีเมือกใช่ไหมคะ เวลาเมือกกินไม่ดีมันจะกระดือยปากเนาะ เพราะฉะนั้น เวลาก่อนแล้วเราจะทำแกงเราต้องทำการทอดมันก่อน ทอดให้จนกระทั่งว่า เมือกมันหายไป ให้มันกลายเป็นสี
เหลืองเหลืองน้ำตาล
เหลืองๆน้ำตาลหน่อยแล้วเราค่อยเอาขึ้นเป็นดีขนาดนี้ เดี๋ยวเวลาทอดมามันจะยุบลงไป แล้วเราก็กรองมันขึ้นมาตั้งวักไว้ เนาะเพราะว่างานนี้เนี่ยจะต้องทำสองอย่างเพราะฉะนั้นเราเลือกที่ทำเป็นดีก่อน
มันช้า
เพราะว่าน้ำมัน
ที่เหลือ
สามารถยังทำอย่างอื่นต่อได้เนาะ เดี๋ยวตั้งน้ำมันกันเลยเนาะ
เอาเดี๋ยวสิบอกให้หมดอะไรอีกหอมนี้หอมแขกบอกอะไรไว้ให้หมดก่อนไหม
ค่ะมีหอมแขกเนาะ มี ขมิ้นชัน
หอมแขก
ทั่วไปค่ะ
มีขายหอมหัวใหญ่ในตลาดนี่
จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่หอมบ้านเราได้ไหมมันเล็กเกินใช่ไหม
จริงๆอะหอมบ้านเรานะหอมนะ
อร่อยกว่าหอมแดงเราอ่ะหอมแดงแต่อันนี้มัน
อร่อยกว่านะ นี่ไม่ได้เข้าข้างกันบอกว่านี่ดีกว่า
หั่นง่ายดีเร็วดี
ถูกค่ะ
อันนั้นคือตรงนี้หอมแดงนี่มันละเอียด
แต่ทำไมไม่ชอบไม่ที่ไม่เลือกหอม หัวใหญ่สีขาวเหมือนตามที่ร้านค้าเลือกเพราะว่าหอมหัวใหญ่สีขาวมีราคาถูกกว่า หนึ่งนะคะเขาเรียกว่าหอมนมเนาะมันจะมีความหวานของมัน ซึ่งมันจะทำให้แกงเนี่ยมันมีน้ำเยอะเกินไป อันนี้เคล็ดลับของเรานะ เราเลยเลือกใช้ที่จะใช้
หอมแขกหอมแขก
หอมแดง แบบนี้มากกว่าหรือว่าเป็นหอมไทยก็ได้
หอมแดงหอมแขก แล้วก็อันต่อไป
อันนี้ กะหล่ำมัสลาพอดีว่าอันนี้ทำเองเนาะ
ผสมอะไรบ้างกำมัสลาเนี่ยคือเครื่องเทศ
ขอ อนุญาตไม่บอก
ไม่บอก ถ้าจะไปซื้อได้ที่ไหนเวลาเขาจะทำอ่ะ
ต้องสั่ง ค่ะอันนี้ลองดมกัน
ถ้าทั่วๆไปอ่ะไม่สามารถไปหาได้ให้ไปซื้อเครื่องแกงอะไรมา
ทั่วๆไป หน้ามัสยิดนี่เลยค่ะ ร้านนึงก็มีค่ะกะหล่ำมัสลา
อ๋อที่ร้านอ้าวซื้อที่ร้านอาจารย์มุสตาฟากะหล่ำมัสลาจดชื่อไป
คือจริงๆแล้ว
สามารถซื้อได้เลย
เนี่ยการทำอาหารพวกนี้ ไม่ใช้ ไม่ใช้
กะหรี่
ผงกะหรี่ผงมาซาล่าไม่ใช่ผงกะหรี่นะผงมาซาล่าก็ได้ถ้าใครไม่ชอบเครื่องเทศที่แรงๆ
ก็ใช้ผงมัสลาเฉยๆ
ใช้ผงมาซาล่าผงกะหรี่อะไรเงี้ย
ได้
ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ จริงๆแล้วแต่ว่า
ไม่จำเป็นก็ได้
คือพวกเราบางคนเราไม่ชอบกินอาหารแขกเนาะแต่แขกมันต้องใช้สักนิดนึงอะ กะหล่ำมาซาล่านี่
อันนี้เขาเรียกว่ากะหล่ำมัสลาอยู่ในนี้แล้วนะเจ้า
นี่ก็ขมิ้นชันป่น แต่จะบอกว่าขมิ้นนี้ก็
ธรรมดา
ตากเองขมิ้นไทยนี่แหละค่ะแล้วก็ปั่นแต่ว่าถ้าให้ง่ายๆก็
ซื้อ
ซื้อเอา
<laughs>
ซื้อเอาก็ใช้นิดเดียวค่ะขมิ้นเราจะไม่ใส่ในแกงเยอะเกินไปนะคะเพราะว่ามันทำให้รสชาติของอาหารเปลี่ยน พริกแดง
แดงป่น
พริกแดงป่นนี่ก็แมคโครค่ะไม่จำเป็นต้อง
ซื้อมาได้เลย
ซื้อมาได้เลยเพราะว่าพริกของ ทางอินเดียปากีเนี่ย
<laughs> เผ็ดมาก
ไม่เขาเอาเพชรของไทยไปแล้วก็เขาไปผสมสีไปผสมอย่างอื่นเข้าไปให้มันเผ็ดน้อยลง
ไม่เผ็ด อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเราใช้พริกของเราเนี่ย มันก็อร่อยอยู่แล้ว ค่ะ
ไทย
พริกไทยค่ะพริกไทยดำธรรมดาเนี่ยแล้วก็แต่ก็ปั่นหยาบหยาบ
ปั่นหยาบๆไม่เอาละเอียดไม่เอาผง
เพราะว่า สำหรับ คนที่ชอบ
เผ็ด
เท่านั้นเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อน
ค่ะ รวมๆหลักๆแล้วจะมีแค่นี้ค่ะเกลือ
ไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำตาล
เพราะว่าเราจะไม่มีผงชูรสเพราะว่า ผงชูรสทำไมอาหารแขกไม่ค่อยใช้เพราะว่าในหัวหอมมีรสชาติของมันอยู่แล้ว
ในผักมันก็หวานของมันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อาหารแขกทั้งหลายไม่มีน้ำปลานะคะบอกได้เลยไม่ต้องในครัวไม่มีน้ำปลานะคะ
มาซาล่าเหรอ มีแต่เกลืออย่างเดียวค่ะ
เกลืออย่างเดียว น้ำตาลก็ไม่ใช้
ก็เวลาเราทำก็คือเราจะมีการทอด ตัวนี้ขึ้นมาจนมันเป็นสี น้ำตาลเหลืองๆน้ำตาลแล้วก็ตักขึ้น ส่วนน้ำมันที่มันเหลือนั่นน่ะ เราจะมีการซอยหอม เยอะหน่อย ทอดลงไปเหมือนกันจนกระทั่งหอมมันรู้สึกมันนิ่มตัวแล้ว แต่มีใครวะ
อาแบท แล้วกันรอเจ้าไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า
เอาไปตีหัวคนก็ได้ถ้าไม่ชอบใจ
ถูกค่ะเวลาสามีกลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ย
ฟาดได้ฟาดได้
แล้วก็บอกว่า
เหมือนสากทองคำอะ
เอา ซอยหัวหอม เป็นหัวหอมซอยธรรมดาเนี่ยเนาะ ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องละสีมากใช่ค่ะ
ไม่ได้เอาเขียงมาใช่ไหม ใช่ค่ะพี่พาไปจัดการเขียงในร้านมาหน่อย
แล้วก็เวลาเราได้เนี่ยเราลงทอดในน้ำมันที่เราทอดเนี่ยเรียบร้อยละ ส่วนหนึ่งพอเวลามันก็เริ่มเหลืองแล้วเนี่ยเราก็ตักขึ้นกรองน้ำมันออกนะตักขึ้นตั้งทิ้งไว้ใกล้ๆกับตรงนี้แหละฟากเดียวกัน เสร็จแล้วในส่วนที่เหลือ เราก็ออกเหมือนกันจนมันเจียวได้ที่เราออกเหมือนกัน เอาน้ำมันออก เอากระทะใบใหม่เข้าไปใส่น้ำมันไปนิดเดียว เพราะว่าตัวในหอมมันมีน้ำมันอยู่แล้ว เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็จะใส่ เครื่องเทศ กะหล่ำมัสลาเนี่ยลงไปก่อน แล้วก็จริงๆก็ตามที่เราจะชอบว่าอยากได้ฉุนขนาดไหน
อยู่ที่แต่ละคนชอบ
เพราะว่า ทำไมถึงบอกเป็นถ้วยตวงไม่ได้เพราะว่า แม่ครัว ใช้มือจับเสมอเลยไม่รู้ว่าเคยใช้ช้อนเลย
หมึกแดงค่ะหมึกแดงมืออย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกอยู่ตรงนี้จะเค็มจะเปรี้ยวจะหวาน
ค่ะ ชงใช้นิ้วเลย
แล้วมันก็คืออร่อยตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไปดูแม่ครัวในโทรทัศน์อะนะจะมือหยิบมือคลุกค่ะมันอร่อย
แต่มันก็พอดีทุกทีเลยนะ
แล้วมันก็พอดีว่ามันก็เหมือนเราอมน้ำปลาเวลาผัด
แต่พริกนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเราก็แป๊บลงเหมือนกันก็ใส่ทุกอย่างเข้าไป
พริก
เจียวให้น้ำมันมันเข้าที่กับเครื่องเทศ
แล้วใช้น้ำมันไม่ได้ใช้เนยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เนยค่ะ
ไม่เนย
เราไม่เน้นเนยเนยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
อันนี้น้ำมัน
ค่ะพวกนี้นะอันนี้คือ
เซตเครื่องเทศ
ใส่เครื่องเทศเกลือเราไม่ต้องใส่เยอะก่อนนะคะ
ชิมเอา
พริกก็ไม่ต้องใส่เยอะมากก็คือคนให้มันเข้ากับ
ชิมเอา
หอมที่เราเจียวไม่ใช่หอมที่เยอะนะเป็นหอมที่เจียวพร้อมน้ำมันเจียวจนมันแตกละ มะเขือเทศลง <coughs> มะเขือเทศเนี่ย การทำปิ่นดีมัสลาเนี่ยค่ะ ใช้มะเขือเทศก็ได้ แต่บางครั้งมะเขือเทศเนี่ยแพงมาก เขาใช้อะไร เขาใช้ นมค่ะ หรือว่าโยเกิร์ตค่ะ แต่ความเปรี้ยวมันอาจจะไม่ถึงบีบมะนาวไปสักนิดก็ได้ เวลาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้บอกว่ามีขั้นตอนไหนบ้างตอนที่เรานี้เสร็จเรียบร้อยแต่ปกติเราจะใช้มะเขือเทศกัน เวลามะเขือเทศลงผัดแล้วเนี่ยอนุญาตให้ใส่น้ำหล่อได้เพื่อไม่ให้ไหม้ พอมันขลุกขลิกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถึงจะใส่ ตัวปินดีคือตัวกระเจี๊ยบเนี่ยที่ทอดแล้วเนี่ยลงไป คลุกให้เข้ากัน ชิมรสว่าเค็มพอไหม
อยู่ที่ลิ้นชอบแล้วอันเนี้ย
ค่ะเค็มพอไหมเมื่อถ้าเค็มพอใจอย่างที่เราอยากจะกินแล้วถึงจะใส่ตัวหัวหอมที่ตั้งเอาไว้แล้วคลุกไปพร้อมๆกัน สำหรับคนที่ชอบพริกไทยดำให้โรยพริกไทยดำอย่างแฟนเนี่ยจะชอบพริกไทยดำเราก็จะโรยพริกไทยดำลงไป แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ ซึ่ง โรปินดีส่วนใหญ่เขาจะกินกับโรตี เนาะ
กินกับจาปาเต้
ค่ะ
ยังไม่ได้แนะนำเรียกก่อนเลยเอามารวมกลุ่มแล้ว รวมกลุ่ม
เอาเทน้ำมันใส่กระทะ เอาตั้งน้ำมันร้อนๆก็เอา
พอจะร้อนก็ได้ค่ะเพราะว่ายังไงต้องทอดมันขึ้นมา
กระเจี๊ยบนะครับกระเจี๊ยบลงเข้าไปทอด
เจี๊ยบทอด เมื่อกี้มันก็ทิ้งพักหนึ่งแล้วนะ
ครับอันนี้ก็คนทอดให้มันเหลือง เอาก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับทอดไปเรื่อยๆ
ชุบแป้งทอดเลย
ให้อะไรเจ๊เขาได้แล้ววะ
ไหน โอเจ๊
เงยหน้าหน่อย มาถ่ายกระทะ
คะ ยังไม่น้ำตาล
เริ่มเหลืองแล้วอย่าให้มันอมทั้งน้ำมัน ไม่รับทั้งน้ำมัน
เห็นไหมคะว่าตะกี้ที่แบบว่าผักมันอยู่เยอะๆมันหุบลงไป
ตอนนี้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วก็พักใส่ กระมัง
โอ้นี่ไม่ได้เป็นเมืองแขกแล้วเนี่ยดูเมืองไทยจะได้กินละ
ก็ไปอินเดียแล้ว
ไป
ฮะ
การันตีทุกครั้งค่ะรับแล้ว
อันนี้มาดูสูตร
แล้วก็พอชื่อก็ไม่ชอบโอ้โหอ่ะ
มะเขือเทศหั่น หอมนะครับนะ กำลังจะเริ่มเมนู
น้ำมีไหมคะ
ผัดกระเจี๊ยบ
แต่รู้สึกว่าท้องมันห้องกันนะจอกๆกันนะ
อันนี้คั่วหอมกัน
ก็มันใกล้หายไปละ หาไปตัวเลย
เมียมเกินละ
ไอ้ตัวเพิ่มเกินว่ะ
อันนี้ใส่มาสลานิดหน่อยนะครับนะ
ผมกินทั้งหมดแล้วผมนึกว่า
มาซาล่านะคะ
มาสลานี่หาซื้อได้ทั่วไปครับ
โอ้มันสลานี่แน่นอนหอม
30 บาท
หอมมันสลาไอ้นะ
ยิ่งมัสลาพม่านี่ยิ่งหอมเลยแม่สอด
อะ
พอใส่มัสลาเข้ามาปุ๊บกลิ่นมันก็จะหอม
แล้วกินขึ้นเลยเนาะ
ต่อให้เราแน่แค่ไหนหนูก็ไม่จับพริกอ่ะ
อันนี้ก็ พริกป่น ครับผม อันนี้ปกติก็จะจับนะครับวันนี้ไม่ขอจับ
โอ้
ใส่พริกป่นพริกแดงหน่อยนึง พริกสีนี่ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปครับ
นี่ขมิ้นนะคะ
อันนี้ขมิ้นครับ
ไม่เอาช้อนตักอันนี้
นี่ก็ใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้นไปนิดหน่อย
แม่ครัวนี่ถนัดมือหยิบเจ้าเหมือนกับ แดง
คั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วไปเรื่อยๆ
แม่ครัวฝรั่งไม่สังเกตนะมันไม่ใช้อะไร
เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
มะเขือเทศนิดหน่อย ไม่นิดสัก
คนก่อนเดี๋ยวหอมไหมหอมไหม
เยอะเลยแหละ พอดีพอดี
คนให้ถึงคน
วันนี้ถ้าท่านได้กินด้วยท่านก็จะรู้สึกว่า
เบาไฟให้หน่อยก็ได้ค่ะ
ไปไฟหน่อย
กลิ่นมันจะเตะจมูก
คนให้ถึง
หิวข้าวขึ้นมาทันที ก็คนกันไปจน ไอ้นี่เละเลยใช่ไหม
มะเขือเทศเละค่ะ
เอาจนมะเขือเทศเละเดี๋ยวเข้ามาดูกันเละ
ไฟแรง
อ้าว
คนต่อ
เรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือครับ
I love you
อันนี้ก็ถ้าท่านได้ยินเสียงจามได้ไม่ต้องแปลกใจว่ากลิ่นมันฉุนมาก
เดี๋ยวนั่นเละ
คนเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆเคี่ยวเอาจนมะเขือส้มมันแหลวนะครับอันนี้เป็นมังสวิรัตินะครับมาใส่จิ้น
ค่ะเป็นมังสวิรัติค่ะ
นี่ก็รออีกแป๊บหนึ่ง
มันเริ่มจะแยกตัวแล้วเห็น
มันเริ่มจะแยกตัวแล้วนะครับ
อ๋อให้เห็นชัด
เห็นชัดๆเห็นไหม เริ่มจะแยกตัวแล้วเดี๋ยวสักพักเราคงจะ ใส่กระเจี๊ยบขาวเนาะบ้านน้องอะไรอย่างว่ามะเขือมื่น ครับตอนนี้ก็ใส่กระเจี๊ยบขาวไปที่เราทอดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำแฟรนไชส์แล้ว
เราทอด
ผมจะบอกลูกสาวไปทำขายพรุ่งนี้แล้ว
เพราะว่าทำขายแบบเป็นนั้น
ทำขายแบบเป็นอย่าง
ห้ามเผยแพร่
อ่าเบาแก๊สอย่างไรคะ
ห้ามเผยแพร่อะไร เบาแก๊ส
เอาแก๊สเร่งหน่อยครับ
เร่ง
เร่งครับ
เร่งแล้วเบา
ถ้าใครจะขายจะขึ้นป้ายเลยสนับสนุนโดยกลุ่ม
ครับอันนี้ก็
จะเป็นอะไรป้าแจ๊ดชวน
หัวหอมที่เรา
เริ่ม
ชิม
ทอดไว้แล้ว
สุดท้ายเลยนะครับเราทอดหัวหอมไว้ตะกี้เนี่ยนะครับเอามาเทใส่โอ้โหนักมาตั้งหอมขนาดเลย นี่คืออาหารอินเดีย
หอมแต่หอมว่าเลยนะ
หอมแต่หอมว่า
ค่ะ
หอมแต่หอมว่าเลย
โอ้เพิ่มมันเป็นขี้แห้งกันเนาะใจเนาะ
มันก็มี
ใส่หอมเยอะ
อีกสูตรหนึ่งที่เขาทำน้ำเป็นน้ำหน่อยอันนี้คือแห้ง
หัวหอมถ้าโดนน้ำมันแล้วจะไม่เหม็นนะคะ
นะครับ
ถ้ามีเป็นน้ำเหมือนแกงกะหรี่อะที่เป็น
ถ้าโดนน้ำมันแล้วจะไม่เหม็น
แต่ถ้ากินสดนี่อร่อยแต่เหม็นมากค่ะ
อันนั้นจะไม่ทอด
ครับ
จะมีเป็นน้ำน้ำหน่อย
อ๋อมันก็จะใช้เราก็จะใช้ไฟเบาหน่อยใช่ไหมครับช่วงหลัง
ไม่ใส่ชิ้นเหมือน
ค่ะพอเราคลุกได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ
จะมีแหมส่วนอันนี้คือแบบคั่วแห้ง
อันนี้เขาเรียกอะไรครับถ้ารวมๆกันแล้วเขาเรียกอะไร
บินดีมาซาล่านะคะ
เป็นเตมัสลาแบบ
บินดิบมัสลา
ไฟอีกนิดนึงได้ไหมคะ
แห้งถ้ามัสลาแบบน้ำก็มี
แล้วก็โคนก็ไปบินดิบมัสลานะครับ อาหารอินเดียอาหารปากีสถานตอนนี้ก็
พริกไทยดำ
โรยพริกไทยดำไปนะครับถ้าชอบทานพริกไทยดำ โรยไปหน่อยนึงเพิ่ม
เพิ่มคุณค่าอาหาร
คุณค่าทางอาหารไปนะครับ
เพิ่มรสชาติและคุณค่าพริกไทยดำ
มาอะไรมินดิบมัสลา
บินดีมาซาล่าค่ะ
มินดีมัสลา
ค่ะ
เป็นเดมัส
มินดีมัสลา
สูตรหนึ่งกระเจี๊ยบที่เป็นแกงอะนะอันนี้แบบแห้ง
ถ้าบ้านเราก็ฮ้องว่า บะเขือมื่นใส่เครื่องแกง
มัสลามะเขือมื่น
มัสลามะเขือมื่น ครับแล้วก็คั่วให้มันจะแห้งมากครับ
แห้งสักพักหนึ่งแบบคั่วค่ะ
อย่าให้ไหม้ใช่ไหม คั่วให้แห้งอย่าไหม้ อันนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว
ใช้เวลาเป็นมงคลยิ่งแล้วเราจะเอามันขึ้นแล้วค่ะ
อาจจะลำบาลำเดี๋ยวก็โอ้โหผลไปแล้วครับเดี๋ยวมาวัดดวงกันแต่ว่าเขา
ใช่ค่ะ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ชิมหรือยังล่ะ
ยัง
เอามาอันที่ช้อน
เดี๋ยว มันจะหนักกว่าทางหอมนะครับพวกนี้จะเป็นพวกอาหารสุขภาพนะครับ
ได้แล้ว
อ้าวตอนนี้
เมียงอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงแล้วแม่ครัวก็เข้ามือวางอยู่แล้วพี่ เขาไม่ต้องไปชิมแล้วเนี่ย แค่เคาะกระทะนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าอร่อย
เขาบอกไม่ให้
เห็นไหม
ชิมค่ะ